เลขเด็ดปฏิทินจีน ปฏิทินจีนให้โชคมาแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ หลายท่านคงเฮงนะคะ ปฏิทินจีนนี่แม่นเป๊ะนะคะ ให้โชคให้ลาภเป๊ะทุกงวดนะคะ งวดนี้นะคะ มารับชมกันต่อนะคะ ว่าเลขเด็ดปฏิทินจีนเขาจะให้เลขอะไรมาบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นเลขที่ ตรง วันเสาร์นะคะ งวดนี้หวยออกวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขึ้น สิบ ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ นี่เลยนะคะ วันที่ สิบหก งวดนี้นะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกันนี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาห้อย แบบนี้นะคะ บางคนมองเป็นเลข สามสาม บางคนมองเป็นเลขสาม เลขสาม สองตัวนะคะ เลขสี่ เลขหก บางคนมองเป็นเลขห้านะคะ นี่เลยนะคะ มองคน มันแล้วแต่จินตนาการนะคะ แล้วแต่ที่เราจะมองนะคะ ว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ ท่านเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนนี่มองหลาย มุมนะคะ มองได้หลายรูปแบบได้นะคะ มองได้หลายรูปแบบนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนบอกว่า สี่หก บางคนบอกว่า เจ็ดหก นี่เลยนะคะ บางคนก็บอกว่า สามสามสาม นะคะ นี่เลยนะคะ เลขตองก็มีนะคะ เลข สองตัวสามตัวมีหมดนะคะ แล้วแต่ที่เราจะจับคู่จัดชุดแบบไหนนะคะ นี่คือเลขเด็ดปฏิทินจีนงวดประจำวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ สิบหก ตุลานี้นะคะ นี่เลยนะคะ มองดีๆอาจมีเฮงนะคะ ปฏิทินจีนอาจให้โชคเป๊ะรางวัลที่หนึ่งเหมือนคนที่เขาเคยดูแล้วก็ส่องแล้วก็เพ่งแล้วก็ไปโดนกับเลขรางวัลที่หนึ่งเข้าอย่างจังเลยนะคะ บุญใหญ่หล่นทับ เพราะว่าเลขปฏิทินมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ